สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของน้องอาร์ฟอร์ดปทุมอยู่ค่ะวันนี้เดี๋ยวอาจะพามาแลนะคะในรุ่นตัว Ford Ranger ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะคะสีส้มตัวนี้จะเป็นตัว Roller Shutter ค่ะราคาขายของเขานะคะจะอยู่ที่1,000,000นะคะ72,000 บาทนะคะตัวนี้เป็นสีพิเศษค่ะราคาก็เลยปรับเพิ่มขึ้นมา 10,000 เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะคะว่ารอบคันของรุ่นนี้มีสเปคหรือว่ามีรายละเอียดอะไรแบบไหนมั่งเพราะว่ารุ่นนี้นะคะแต่งแบบเดิมๆ standard ให้กับลูกค้าเลยลูกค้าอยากได้แบบเดิมๆถึงเดิมๆของเรามันก็รออยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยค่ะ เดี๋ยวว่าลืมภาพมาเล่รายละเอียดลืมจากตัวทางข้างหน้าเลยนะคะทางข้างหน้านะคะตัวนี้ตัวไฟตัดหมอกของเราจะเป็นไฟ LED นะคะ นี่นะคะ ตัวสี่เหลี่ยมนี้นะคะไฟตัดหมอกเป็นแบบไฟ LED ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้านะคะจะมีให้ทั้งหมด4จุดนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์หน้าค่ะนี่ค่ะ มีให้ทั้งหมด4จุดเลยค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าพรีเมียมนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดกับสีส้มนะคะ นี่ค่ะสีส้มสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไฟหน้า LED นะคะจะมาพร้อมกับตัวไฟที่วิ่งกลางวันค่ะ ในส่วนของล้อนะคะล้อจะเป็นล้อลอยนะคะตัวนี้ขอบ18ค่ะ ในส่วนของยางนะคะจะเป็นยางของบิตโตนนะคะตัวนี้ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่265/60 R18 ค่ะ ในส่วนตัวต่างด้านข้างนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวบันไดข้างที่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะพร้อมกับตัวสติกเกอร์คำว่า Wildtrak นะคะ ตัวแกมโลโก้จะเป็นตัวสีดำเงานะคะตัวกรอบกระจกมองข้างเป็นสีดำเงาค่ะ ในส่วนที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะก็จะเป็นฟิล์มนะคะคันนี้ติดเป็นฟิล์มดำนะคะของ American Auto ฟิล์ม บานหน้านะคะจะอยู่ที่ 60% นะคะ แล้วก็รอบคันก็จะอยู่ที่ 60% ค่ะความหน้าบางเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มอันนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะก็จะให้ค่ะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้ไปเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของคิวกันซาดค่ะที่ให้ทั้ง4บานเลยนะคะ ในรุ่นตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak ของเรานะคะจะมีตัวราวหลังคานะคะตัวนี้ติดมาจากโรงงานเลย ราวหลังคาตัวนี้จะมีความทนนะคะสามารถที่จะโห้นได้เลยนะคะนี่อาโห้นอยู่นะ แล้วก็ทางข้างล่างนะคะจะมีตัว sport bar นะคะตัวนี้ จะเป็นตัวสีดำเงาเลยค่ะ แล้วก็จะมีขาสีส้มตัวนี้นะคะนี่ค่ะ sport bar สีดำเงานะคะ ยาวสุดขอบนี่เลยนะคะ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว roller shutter นะคะ ตัวฝาท้ายปิดตัวนี้มันมาจากโรงงานเลยนะคะเราสามารถที่จะเปิดปิดโดยรีโมทได้นี่นะคะ นี่คือการเปิดนะคะ มีกระบะ liner นะคะ ตัวนี้ที่มาจากฟอร์ดแท้เลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวปลั๊กตัวนี้นะคะปลั๊กเสียบไฟบ้านนะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถชาร์จไฟได้ 12 โวลต์นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ติดมาจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวกดปิดให้เลยก่อน ในส่วนต่างข้างล่างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกันชนหลังนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยค่ะ จะเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลังนะคะ 4 จุด ในส่วนของตัวฝาท้ายของเรานะ สามารถที่จะล็อกได้ นี่นะคะ แต่นี่ไม่ได้ล็อกนะ ถ้าล็อก <coughs> ก็จะเปิดตัวเอากุญแจตัวนี้ค่ะ ล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ฝาท้ายของเรามีน้ำหนักเบานะคะ ทำให้สามารถที่จะเปิดปิดด้วยมือเดียวได้นี่ใช้มือเดียวเปิดนะคะ เปิดแล้วก็ปิดนะนี่ค่ะ เบามากค่ะตัวนี้ ถ้าเรามีของใส่ในท้ายกระบะ ล็อกได้เลยค่ะ กุญแจออกเปิดนะคะเนี่ยกดตรงนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวล็อกให้เลย ต้องใจมือเดียวพออีกมือนึงหาถือกองก่อนนะ นี่ ล็อกนะคะมุ่งได้เลย อันนี้คือล็อกเดี๋ยวล็อกให้เลย นี่ล็อกแล้วนะคะ ตัวนี้คือล็อกเรียบร้อย ตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak ของเราก็จะมีตัวกรองถ้อยล่างกันนะคะ มีเซ็นเซอร์ล่างอะไรพอมีกรองถ้อยกันนี่ค่ะ กรองถ้อยล่างนะจะขึ้นอยู่ในตัวหน้าจอ8 นิ้วนะคะ ที่อยู่ภายในรถ สะดวกสบายมากเลยนะคันนี้ ออปชั่นจัดเต็มจัดเต็มจริงๆค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาเลยในส่วนของตัวภายในรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว scuff plate นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันรอยนะคะ ที่เป็นคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะของเราตัวนี้จะเป็นเบาะนั่งสีดำนะคะ เดินตะแคบได้โดยได้ที่ส้มนะคะ นี่นะคะ เบาะนะคะ ตัวเบาะตัวนี้ของเราปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะปรับเลื่อนได้6ทิศทางเลยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของปรับทางข้างล่างนะคะ ตัวนี้จะปรับได้2ทิศทางนะคะ นี่ค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวอาจจะสตาร์ทรถให้เลยนะคะ ในส่วนของตัวกุญแจนะคะ ในรุ่น Ford Ranger ตัว Wildtrak ของเรากุญแจจะเป็นกุญแจอัจฉริยะแบบนี้นะคะ จะมีปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น start stop ค่ะ เดี๋ยวอาจจะสตาร์ทให้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ที่เสียงเตือนเมื่อกี้จะเป็นเตือนน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ จะมีตัวหน้าจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้ มีตัว Navigator นะคะ คือแผนที่นำทางให้นะคะ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัสที่มีขนาด 8 นิ้วนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ รองรับโทรศัพท์ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto Apple CarPlay ก็จะเป็นในพวกตระกูลของ iPhone นะคะ แล้วก็ตัว Android ก็จะเป็นในส่วนของตัว Samsung Oppo พวกเนี้ยค่ะ สามารถที่จะใช้ได้หมดเลยนะคะ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้ หรือว่าไม่อยากจะเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถที่จะเสียบสาย USB ทางตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เชื่อมต่อได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าจอ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรค่ะ ให้แรงมาอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 10 สปีดเลยค่ะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ของเราตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินตะแคบได้โดยได้ที่ซ่อมค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักเบาค่ะ มาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ในปุ่มของตัวส่วนทางด้านซ้ายมือตัวนี้จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งซ้ายโทรศัพท์นะคะ ปรับเสียงเปิดเสียงนะคะ ในส่วนของปุ่มทางขวามือตัวนี้นะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดรถนะคะ นี่ค่ะ ในรุ่นตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak ของเรานะคะ มีกระจกมองหลังด้วยนะคะที่ตัดแสงอัตโนมัติค่ะเวลาเราใช้รถในตอนกลางคืนนะคะถ้าเกิดรถคันหลังเปิดไฟสูงส่องเนี่ยเข้ามาจะทำให้เราแสบตาได้แต่ตัวจกตัวนี้นะคะ ตัดแสงให้
ในรุ่น
Ford Ranger Wildtrak ของเราก็จะมาพร้อมกับตัวนี้เลย ชุดคอนโซลทางข้างหน้านะคะ ตัวนี้หุ้มหนังนะคะ เดินตะแคบได้ได้ที่ซ่อมเหมือนกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำของรถด้วยนะคะ ROM ROM ค่ะ ในส่วนของตัวถุงลมนะคะ ในรุ่นตัว Ford Ranger ตัว Wildtrak ของเรามีถุงลมให้ทั้งหมด 6 จุดนะคะ มีอยู่2คู่หน้านะคะ แล้วก็จะมีทางด้านข้างให้2ตัวนะคะ แล้วก็จะมีตัว ตรงม้านนะคะ ให้อีก2ทั้งหมดเราจะมีถุงลมนิรภัยให้ 6 จุดนะคะ ในรุ่นนี้ เรามีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะตั้งระบบเป็นตัว ออโต้ได้นะคะ ปัดน้ำฝนออโต้ค่ะ เดี๋ยวว่าจะพามาเลยในส่วนของตัว ระบบไฟนะคะ ไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ เปิดปิดไฟข้างหน้านะคะ ตัวนี้คือปิดอยู่นะคะ ถ้าหมุนไปหนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟลีนะคะ หรือว่าไฟหลีนะคะ แล้วขึ้นกับตัวนี้หมุนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นไฟหน้าค่ะ ถ้าว่าเราหมุนไปสุดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟออโต้ค่ะ นี่นะคะ ในส่วนปุ่มตรงนี้จะเป็นตัวไฟที่อยู่ซองหลังกระบะนะคะ เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะคะ สามารถที่จะกด อันนี้คือเปิดเลยนะคะ ถ้าเราปิดเราก็กดไว้ นี่นะคะ ในส่วนของตัวข้างบนตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มปรับระดับของตัวจอกมองข้างนะคะทางข้างนอกตัวนี้ปรับซ้ายปรับขวาปรับตรงนี้ได้เลยขึ้นลงนะคะปรับให้พอดีกับตัวเองนะคะกับสายตาที่เรามองกับที่เราเล่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพับจอกนะคะพับแก๊ปนะคะตัวนี้พับออโต้ค่ะ เวลาเปิดฝาถังน้ำมันเปิดตรงไหนหรออ่ะเปิดตรงนี้เลยค่ะปลดล็อกเลยค่ะพนักงานในปั๊มเขาจะเปิดฝาถังน้ำมันเองได้ค่ะถ้าเราไม่ปลดล็อกให้เขาเขาจะเปิดไม่ได้นะคะหลังจากที่เขาเติมเสร็จแล้วพอเขาปิดฝาถังให้เราเสร็จแล้วพอเราขับรถออกไปนะคะฝาถังมันจะล็อกอัตโนมัติพร้อมกับตัวประตูรถเลยนะคะ เราไม่ต้องไปกดอะไรทั้งสิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปเลยในส่วนของตัวที่เปิด ฝากระโปรงหน้านะคะอยู่ตรงนี้นะคะ แค่เรากดตรงนี้ขึ้นนะคะฝากระโปรงหน้ามันก็จะดีดขึ้นเลยนะคะจะกดให้เลยเดี๋ยวอาจจะพาไปเลยในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้ากับห้องเครื่องนะคะ นี่นะคะคือเปิดแล้วไปค่ะเดี๋ยวพาไปเลยข้างนอกมาเลยค่ะเดี๋ยวอาจจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้เลยนะ เห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นตัวเรื่องๆนะคะตัวนี้เราใช้มือซอดเข้าไปถึงเลือนนะคะถ้าเราไม่เลือนตัวนี้เราเปิดได้ตายคือก็ไม่ขึ้นนะคะเลือนก้อนแล้วก็ดึงขึ้นเลยค่ะนี่นะคะ ฟอร์ดทุกรุ่นของเรานะคะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้ทุกรุ่นเลยตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ในส่วนทางซ้ายมือตัวนี้นะคะจะเป็นในพวกของเหลวนะคะทั้งหมดเลย ขวามือจะเป็นพวกไฟฟ้านะคะ อะไรทุกอย่างนะคะที่มาจากฟอร์ดตัวนี้เรารับประกันให้3 ปีแสนโลนะคะ ตัวเครื่องนะคะตัวนี้รับประกันตัวเครื่องในระบบส่งกำลังนะคะฟอร์ดรับประกันให้10 ปีนะคะ150,000โลค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะตัวนี้รับประกันแค่ปีเดียวนะคะแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งค่ะไม่ต้องเติมน้ำกันนะคะ ในการเข้าศูนย์เช็คระยะครั้งแรกของเรานะคะจะเช็คอยู่ที่12 เดือนนะคะ1 ปีหรือว่าถ้าว่าใช้รถมากก็ให้ดูไมล์นะคะถ้าว่าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 15,000 ไปเนี่ยเอาเข้าศูนย์ได้เลยค่ะตัวนี้เรามีฟรีค่าแรงช่างให้นะคะทั้งหมด5 ครั้งค่ะ การเช็คระยะนะคะเข้าศูนย์ครั้งแรกของเรา12 เดือนนะคะใช้จ่ายนะคะพวกเปลี่ยนของเหลวพวกเนี้ยค่ะจะอยู่ประมาณที่3,400 3,500ประมาณนี้นะคะ จะอยู่ขาวๆอยู่ดีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวห้องเครื่องอาก็ให้แลเพียงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาแลรวมรอบกันคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็ล่ออยู่แล้ว พาปื้อกันมั่งค่ะเห็นตัวรถแล้วนะคะถ้าว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะอยากจะออกรถรุ่นนี้นะคะก็สามารถที่จะโทรมาหนองอาได้ที่เบอร์โทร 099-222-9244 นะคะถ้าไม่อยากโทรก็ add ไลน์หาได้เลยค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นบาร์โค้ดนะอยู่ตัวนี้เป็นไลน์ส่วนตัวของอาเลยตักมาสอบถามได้เลยค่ะว่ารุ่นนี้ราคานี้นะคะใช้เงินดาวน์เท่าใดถ้าสมมติพีแต่งได้ไหมพีก็แต่งได้นะคะหรือว่าจะซื้อสดได้ส่วนลดเท่าใดก็สามารถที่จะโทรมาหาได้เลยวันนี้ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะถ้าถูกใจบันแบบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไออาร์ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ